แล้วก็อาจารย์สุภาพคลี่ขจายวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกทางหรือไม่อย่างไรนะฮะฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์ได้เลยในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ความกลัวทำให้เสื่อมครับ การปล่อยปละละเลย มันทำให้ปัญหาลุกลามไม่หยุด ฉะนั้นการจัดการและแก้ปัญหาเรื่องคน สำคัญที่สุดมันเป็นต้นทางของการแก้ปัญหาโดยรวม การที่รัฐบาลบอกว่าจะจัดการกับคนที่เกี่ยวข้อง กับปัญหาคอลเซ็นเตอร์ ถือว่ามาถูกทางแล้ว และที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ ที่นำมาขีดเส้นใต้วันนี้จะมีเรื่องใหญ่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่ง ลุ้นออกหมายจับหม่องชิตตู ผู้นำกองกำลัง CGF มีพฤติกรรมค้ามนุษย์ มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี่ ถือว่า เป็นตัวการของปัญหา ข่าวที่สอง เด้งสองพลตำรวจตรีเส้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โยงใยกับบ่อนฟอกเงินที่เมียวดี ประเด็นหลังนี่ผบ.ตร.บิ๊กต่ายสั่งเชือดเอง ถามว่าทำไมการแก้ปัญหาเรื่องคน จึงเป็นต้นทางของการแก้ปัญหาทั้งหมด ดูเรื่องมองชิดตูก่อน มองชิดตู ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวมารู้อยู่แล้ว ว่าเขาคือคนคุมเมืองเมียวดีตัวจริง มองชิดตูเคยเป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง เคยเป็นแกนนำกองทัพพุทธกะเหรี่ยงประชาธิปไตย มองชิดตู เป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ชายแดน เมียนมากับไทย มีบทบาทสำคัญในกลุ่มติดอาวุธกะเหรี่ยง แล้วเขาก็เกี่ยวข้องกับแผนการพัฒนาเศรษฐกิจแนวชายแดนด้วย คือ เกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาเศรษฐกิจแนวชายแดน โครงการเมืองใหม่ในชเวโกโก ฉะนั้นจึงมีเสียงร่ำลือกันมาตลอดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรรมจีนเทา แล้วที่พูดกันว่าชิตตูจะเป็นบุคคลที่รัฐบาลเมียนมาควบคุมไม่ได้ เพราะอะไรครับ ดูข้อมูลตรงนี้ หลังการรัฐประหารในเมียนมา ปี 2564 ชิดตูเนี่ยได้แยกตัวออกจากกองทัพเมียนมา เขาเคยประกาศ ให้โลกรู้ว่า เขาจะไม่ขอรับเงินไม่ขอรับเสบียงจากกองทัพเมียนมา แล้วเขาก็ประกาศก่อตั้งกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNA เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ผ่านมา1 ปี ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ฟังดูกันแล้วกัน ฉะนั้นข่าวออกหมายจับชิดตูจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องลุ้น เมื่อวานนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรม บอกว่า กรมสอบสวนพิเศษ ได้นำหลักฐานคดีค้ามนุษย์เข้าพบอัยการ เพื่อหารือประเด็นการออกหมายจับ ผู้นำกอง กำลัง มีตั้งแต่ชิดตูพันเอกมอนชิดตู พันโทโมเตโทน คนนั้นคนนี้ แล้วก็บอกว่าเป็นคดีเก่าหลายปีมาแล้วที่คนไทยโดนกักตัวในประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ได้สอบสวนพบว่า เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ โดยนอกจาก3รายชื่อนี้แล้วยังมีคนต่างด้าวด้วย อ้าวกลายเป็นว่าที่จะออกหมายจับนี่เป็นคดีเก่า ที่ถูกแช่ดองมานานหลายปี ก็ได้เลิกที่จะมาสะสางเอาตอนนี้ อันนี้ก็เป็นไปตามธรรมเนียมไทยๆเมื่อยังไม่เป็นเรื่องไฟยังไม่ลนก้น ก็ปล่อยกันมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันก้นร้อนกันแล้ว จากนี้ไปจะคอยดูว่าเรื่องนี้จะไปยังไงต่อ ใครฝ่ายไหนจะเป็นเจ้าภาพ ถ้าไม่มีเจ้าภาพหลักก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง จะต้องรอให้เขาเข้ามาเมืองไทยถึงจะจับได้ อันนี้ก็นึกถึงคำพูดของคุณทักษิณ ผมไม่ชอบการลำวง คือทำอะไรก็ไม่ทำลำวงลำไปลำมา แล้วไม่ทำอะไร นี่คือเรื่องของมองชิตูที่ต้องจับตามองจากนี้ไป เรื่องที่สอง ข่าวที่ว่าเด้งสองพลตำรวจตรีเส้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นายตำรวจคนสำคัญที่สังคมตำรวจ และคนแถวแถวแม่สอดรู้จักกันในนามผู้การตะ ชื่อจริงก็คือพลตำรวจตรีเอกราชอินตสืบ คนที่เห็นในจอนี่แหละ ล่าสุดเขามีตำแหน่งเป็นผู้บังคับการกองตรวจราชการ 5 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ว่าตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งหลักสำคัญก่อนหน้านี้ คือ เขาเป็นผู้กำกับแม่สอดจังหวัดตาก และมีตำแหน่งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาค 5 ภาค 6 มายาวนาน พูดง่ายๆก็คือป้วนเปี้ยน ลากงอกอยู่ที่นั่นมายาวนาน ผมขอเอาเรื่องราวของผู้การตะ จากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ มาอ่านให้ฟัง ซึ่งเขาให้ข้อมูลว่า ผู้การตะ ผู้นี้ถือเป็นนายตำรวจที่ยืนยงคงกระพัน อยู่ในภาค 5 ภาค 6 มานาน ในหมู่เพื่อนร่วมรุ่น นรต. 43 ด้วยกัน เรียกเขาว่าบอส เพราะลักษณะเป็นคนนิสัย ใจใหญ่ใจกว้าง ผู้การตะจัดงานวันเกิดแต่ละปี เห็นเหล่าเพื่อนนักเรียนนายร้อย เตรียมนายร้อย43ไปกันเนืองแน่น ความยิ่งใหญ่ใจกว้าง ของผู้การตะ ยังเป็นที่รับรู้ของนักลงทุนนักธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ คนใหญ่คนโตที่เดินทางไปแม่สอดเพราะผู้การตะจะเปิดคฤหาสน์หรู บนเนื้อที่5 ไร่ มูลค่าหลักร้อยล้านไว้ต้อนรับอยู่เสมอ ทีนี้ก็ เล่าให้ฟังว่า เขามีภูมิหน้าภูมิหลังอย่างไงผู้การตะ เคยเป็นนายตำรวจติดตามนักการเมืองผู้กว้างขวาง ภาคเหนือเชียงราย ในอดีตเนี่ย เขามีแค่รถกระบะเก่าๆขับปูเลงปูเลงไม่แตกต่างจากตำรวจชั้นผู้น้อยทั่วไป แต่ว่าการได้ติดตามนักการเมืองอยู่ภาคเหนือ ก็ทำให้หน้าที่การงานก้าวหน้าพุ่งพรวดขึ้นมาเป็นลำดับ จนกระทั่งถูกผลักดันให้ผู้ขึ้นเป็นผู้กำกับแม่สอด ช่วงที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก ว่ากันว่าการเป็นผู้กำกับแม่สอดนี่แหละ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผู้การตะที่เรียกกันว่าหน้ามือเป็นหลังเท้า เพราะแม่สอดได้ชื่อว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ช่วงที่ผู้การตะเข้ามาเป็นผู้กำกับ มีการพัฒนารุดหน้าไปอย่างมาก ขณะที่ฝั่งตรงกันข้าม ที่แค่เดินข้ามไปก็ได้คือเมียวดี เป็นเมืองที่มีการลงทุนมโหฬาร ทั้งสถานบันเทิงทั้งแหล่งอบายมุขทั้งคาสิโนธุรกิจการค้ารุ่งเรือง ฉะนั้น ผู้การตะของเพื่อนร่วมรุ่น อยู่พื้นที่มานาน connection แน่นปึก ระดับซีย่ำปึกกับข้างบนข้างล่าง ประสานผลประโยชน์ได้ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเมียนมา ว่ากันว่ากำมองชิดตู เขาก็รู้จักมักคุ้นกันอย่างดี นี่คือภูมิหลังบางส่วน ของคนสองคน ที่มาโยงใย กับเรื่องนี้ คือชิดตูและผู้การตะ วันนี้เนี่ยรัฐบาลลุกขึ้นมาจัดหนัก แต่อยากเตือนว่า อย่าเล่นละคร อย่าแสดงลิเก อย่าออกข่าวให้ตื่นเต้น แล้วก็จางไปในภายหลังไม่เอา ตำรวจที่ไปยึดเก้าอี้ผู้การแม่สอดได้ และป้วนเปี้ยนอยู่กับตำแหน่งอื่นๆในย่านนั้นเนี่ย ต้องแน่จริงครับตำรวจเขารู้กัน ถ้าไม่แน่จริง เส้นไม่แข็งจริง อยู่อย่างนั้นไม่ได้ ฉะนั้นฝากนายก แพทองธารว่า เรื่องนี้ อย่าเล่นละคร อย่าเป็นเพียงการแสดง เพราะว่าพอตำรวจประเภทนี้ถูกสั่งย้ายหรือถูกลงโทษ สังคมเขาจะแคลงใจว่าหลิวตาเล่นลิเกกันหรือเปล่าผบ.ตร.ต้องเอาจริงครับ ความกลัวทำให้เสื่อม นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
ค่ะ